รายจ่ายแล้วมันก็เยอะ พี่อยากหาอะไรทำ
พี่พรอยู่บ้านดีแล้วพี่พรท้องอยู่
พี่อยากรับเสื้อผ้ามาขายจะได้มีรายได้เพิ่ม แต่เราไม่มีทุนเลยอ่ะ
ฮัลโหลคุณสุนผู้คุณรู้จักร้านขายส่งเสื้อผ้าไหมพี่พรครับดูสิผมมีอะไรมาให้
อะไรนะมิทีน
ผมเอาเสื้อผ้ามาให้พี่พรขายครับ
เสื้อผ้าเหรอ ไปเอามาจากไหนอ่ะ
คนรู้จักผมให้ผมมาขายก่อนครับถ้าขายได้ผมจะเอาทุนให้เขาทีหลังครับ
จริงเหรอมิทีน โอ้ยทั้งวันแล้วยังขายไม่ได้สักตัวเลย
พี่คะเสื้อผ้าตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละร้อยจ้าขายถูกถูก
งั้นหนูเหมาหมดนี่เลยค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูโอนจ่าย
เหมาหมดเลยเหรอคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ค่ะคุณเสื้อผ้าที่คุณให้ฉันไปเหมามา
คุณเก็บไว้เลยนะครับเอาไปแจกคนก็ได้นะ
จริงเหรอคะคุณให้ฉันฟรีๆเลยเหรอคะทำไมคุณใจดีจัง
พี่พรผมเลิกงานแล้ว
มิทีนวันนี้พี่ขายเสื้อหมดเลยมีคนมาเหมาหมดเลย
จริงเหรอครับ
จริงสิเย้
เดี๋ยวให้ลูกน้องมาดูนะแถวเนี้ย
ได้ค่ะ
อืม
แม่ตรงนั้นมีร้านอาหารอร่อย เราไปกินกันไหม
ฮะพี่พร
เห็นไหมแม่หนูบอกแล้วว่ามิทีนมีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ หนูเป็นลูกน้องคุณมิทีนค่ะ
ฮะ ลูกน้อง ลูกน้องรปภเหรอ
รปภอะไรคะ คุณมิทีนเป็นวิศวกรค่ะ แล้วเนี่ยฉันก็มาดูงานกับคุณมิทีน
วิศว
วิศวกร
กร มิทีนทำไมไม่เห็นเธอบอกพี่เลย
ที่ผ่านมาผมเจอแต่ผู้หญิงคบผมด้วยเงินไม่มีใครจริงใจกับผมเลยแต่วันนี้ผมเจอคนที่จริงใจกับผมแล้วนั่นก็คือพี่พรถึงผมไม่มีอะไรแต่คุณไม่รังเกียจผมผมรักพี่พรนะครับ
ขอบคุณนะที่จริงใจกับพี่
ครับเนวส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเหรอ
อืม
ผมไปทำงานก่อนนะคุณรออยู่บ้านนะ
มิทีนฉันอยากออกไปทำงานบ้าง
จะไปทำทำไมอยู่บ้านดีแล้วผมเลี้ยงคุณกับลูกได้ผมไปทำงานก่อนนะครับ
เฮ้ยวันๆอยู่แต่บ้านได้ออกไปข้างนอกก็แค่ตอนรับลูกกับส่งลูกไปโรงเรียนเบื่อไปช้อปปิ้งดีกว่าน่ารักจังตัวเท่าไหร่นะอุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แม่ค้าอยู่ไหนนะ
ผมเป็นเจ้าของร้านเองครับ
เหรอคะ
ครับ
นิวผมเลิกงานแล้วครับนิวนิวนิว
พ่อครับแม่ไปไหนครับพ่อ
แม่ทิ้งเราไปแล้วลูก
ผมคิดถึงแม่
เดี๋ยวพ่อจะไปตามหาแม่ให้เจอนะนิวทำไมทิ้งพี่ไป
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยค่ะวันหลังพาไปอีกหน่อยนะคะ
ฮะนั่นนิวหรือเปล่านิวนิวนิว
มิทีน
เอ้านิวมาอยู่นี้ได้ยังไงทิ้งลูกกับพี่มานี่ได้ยังไง
ปล่อยฉันฉันมีแฟนใหม่แล้ว
นิวทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันเบื่อฉันเบื่อชีวิตจืดชืดอยู่แต่ในห้องปล่อยให้ฉันมีชีวิตใหม่ที่ดีเถอะเธอกลับไปซะ
พ่ออะไรแม่ล่ะครับ
แม่ทิ้งเราไปแล้วลูก
อาคัง
คุณครูสวัสดีครับ
อาคังทำไมไม่ไปโรงเรียนลูกหลายวันแล้วเป็นอะไร
แม่ผมทิ้งไปแล้วครับคุณครู
ฮะไปไปลูกไปไปนั่งก่อนไปแล้วนี่หนูอยู่กับใครลูก
อยู่กับพ่อครับ
คุณพ่อคุณพ่อคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
พ่อผมนอนแบบนั้นไม่ขยับมาหลายวันแล้วครับ
ตายแล้วได้ได้กินข้าวกินน้ำมั่งไหมลูก
ไม่ได้กินเลยครับ
ไปเดี๋ยวครูพาไปกินข้าวแล้ววันหลังนะอาคังอาบน้ำแต่งตัวรอเลยนะเดี๋ยวครูมารับไปโรงเรียนเอง
เออครับอันตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้น่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะเสียใจได้แต่อย่านานนะคะต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหมคุณพ่อไปด้วยกันไหมคะจะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสินานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอเอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะคุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
อย่ามายุ่ง งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละเบื่อง่าย
<laughs> สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายอาคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะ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 ครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลยฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคังฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับถ้าคุณครูเป็นแม่คัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ยนี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมรักบทใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
เต๋า
นิว
นางนี่อีกแล้วเหรอแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วทำไมล่ะแม่
มันจนแม่ไม่ชอบดูมันกับลูกสิเหมาะสมกันที่ไหนลูกชายคนเดียวของแม่ต้องหาแฟนได้ดีกว่านี้
ผมไปก่อนครับแม่ไปกันเถอะนิว
เฮ้ยลูกชายไม่รักดี
เต๋าเรามีเรื่องจะบอก
อนาคตเราอยากเป็นนักดนตรีที่โด่งดัง
เออ
นิวเป็นไรอ่ะ น่ารักไหม ถ้าเราดังเราจะไม่ทิ้งเธอนะเราสัญญา
สัญญานะ
สัญญาครับ
เราท้อง
ฮะท้อง
สามเดือนแล้วครับแม่
ฉันไม่เอาฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เอาลูกสะใภ้จนๆแบบนี้
แต่นิวท้องไปแล้วนะครับแม่จะให้ทำยังไง
แกตั้งใจจะจับลูกฉันใช่ไหม
เปล่านะคะคุณแม่หนูรักเต๋าจริงๆ
ฉันไม่รับแกเลือกมาเลยจะอยู่กับมันหรือจะอยู่กับแม่
ผมเลือกนิวกับลูกครับ
งั้นพวกแกก็ขนของออกจากบ้านฉันเลยไป
ไปนิว นิวเหนื่อยไหมไปพักที่ห้องก่อนก็ได้เดี๋ยวเราขายเอง
ไม่เหนื่อยหรอกช่วยกันนี่แหละ
เราเห็นเขาประกาศรับนักดนตรีเราจะไป
จะไปได้ยังไงแล้วเรากับลูกล่ะ
ถ้าเราเป็นนักดนตรีเราจะมีเงินดูแลเธอกับลูกไง
ไม่เราไม่ให้เธอไปแล้วเรากับลูกจะอยู่ยังไงลูกใกล้จะคลอดแล้วแต่ยังติดต่อเธอไม่ได้เลย เธอไม่รักเรากับลูกเลยเหรอเต๋า
แม่ค้าครับเสียเท่าไหร่ครับ
เออตัวละร้อยค่ะ
งั้นแม่ค้าผมเหมาหมดเลยนะครับ
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ค่ะ
ครับ
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ฉันเจ็บท้องค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
ค่ะ
แฟนคุณไปไหนครับ
แฟนฉันไม่อยู่ค่ะเสื้อตัวละร้อยจ้าแวะดูก่อนได้นะจ๊ะตายแล้วทำไมตัวร้อนจี๋เลย
เนียวเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหม
คุณมิทีนลูกฉันตัวร้อนจี๋เลยค่ะสงสัยจะเป็นไข้
งั้นผมพาไปหาหมอนะ
แต่ฉันไม่มีเงินค่ะ
งั้นผมจัดการเองครับ
ขอบคุณนะคะคุณมิทีนที่พาลูกฉันมาหาหมอ
จากนี้ไปผมขอดูแลคุณกับลูกนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเกรงใจ
ผมเตรียมใจครับไม่เป็นไรครับนิวผมไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วนะ
ขอบคุณนะที่เปิดร้านเสื้อผ้าให้ฉันแล้วก็ดูแลฉันกับลูกดีขนาดนี้
ผมทำได้ทุกอย่างครับเพื่อคนที่ผมรักครับนี่อะไรอ่ะ
เอ่อตุ๊กตาของพ่อเธอค่ะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้คุณมีผมแล้วลืมอดีตไปได้เลย
ลูกใครเนี่ยหน้าเหมือนเราตอนเด็กเลย
อาเธอร์เต๋า
นิวนิวนี่นิวของเราใช่ไหม
นิวครับพาลูกไปกินข้าวอาเธอร์เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว
เรากลับมารับเธอกับลูกแล้วตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วนิว
เราอดทนรอเธอมาตั้งกี่ปีเธอรู้ไหมเรากับลูกลำบากแค่ไหน
ก็นี่ไงเราไปสร้างตัวเพื่อจะมาดูแลเธอกับลูกแล้วไง
ตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่กับคุณมิทีนแล้ว
เธอไม่รักเราไว้หรอทำไมเธอถึงไม่รอเราเลยอ่ะ
มันสายเกินไปแล้ว
โอ้ธรรมชาติหิวใจสุดๆเลยโอ้ยเจ็บขาหมดเลย
โอ้ย ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลยโอ้ยโอ้ยอารมณ์เสียอุตส่าห์จะไปเที่ยวชมธรรมชาติซะหน่อยขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือ
เฮ้ยใครน่ะแล้วไปนอนตรงที่พี่มิทินหวงซะด้วย คุณครับคนมานอนตรงนี้ไม่ได้นี่เป็นที่ของพี่ผม
เป็นบ้าอะไร
คุณน่ะเป็นบ้าอะไรเข้ามาบ้านคนอื่น
ก็ฉันเป็นพี่แกไงแล้วแกเป็นอะไรมากไหมเต๋า ปวดฉี่ว่ะ
เฮ้ย นี่หมวกกับแว่นพี่มิทินนี่พี่มิทินหายไปไหน
เฮ้ยเต๋าเฮ้ย
เฮ้ยคุณเป็นอะไร
พี่เป็นอะไรทำไมพี่ฉี่ไม่ได้ทำไมพี่มีนมแล้วทำไมพี่ผมยาวเต๋าเฮ้ย
เฮ้ยแล้วคุณเป็นใคร
ก็ฉันเป็นมิทินพี่แกไง
ไม่ใช่
ใช่ฉันคือมิทิน
ร้องทำไมตกใจหมดเลย
แกเป็นใครเข้ามาในห้องฉันได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิตออกไป
ไอ้ ไอ้
พี่พรพี่พรอยู่ไหนโรคจิตเข้าบ้านพี่พร
พี่อยู่นี่เธอเป็นอะไร
เธอไม่ใช่พี่ฉัน
ฮะ เรียกยังไงเนี่ยฉันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
ได้ครับ
หุ่นอย่างฉันเนี่ยจะใช้กางเกงไซส์ไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่มิทินพี่ไปไหนมาผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาจับฉันน่ะ
พี่มิทิน
เฮ้ยเสียงดังอะไรกันน่ะ
ร่างฉัน
เฮ้ย ร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมสวมขนาดนี้ฉันรับไม่ได้หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมาฉันจะกลับร่างฉันฉันไม่ยอม
เออเราลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหมเผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ
ฮะอยู่ด้วยกันไม่เอาฉันไม่อยู่
อยู่ด้วยกัน ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย ฉันกลับร่างแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ยขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วแท้ๆยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันขึ้นมาฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
ปิ๊ง
รถไม่รู้จักระวังตาม้าตาเรือแล้วจะขับมาทำไมจะขับมา
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉัน
ทำไมกินเพื่อเธอ
ฉันไม่ยอม
ก่อนฉันคือนางฟ้า ฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมาอะไร
เอาร่างฉันขึ้นมา
หยุดฟังฉันก่อนหยุดฟังฉัน
มาอะไรฉันคืนมาอะไรฉันคืน
เอาร่างฉัน
ก่อน
มาอะไรฉัน
ขึ้น
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกันไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ๊ง
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม
จุดเดิม
พี่พรสู้ๆนะทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆครับพี่ทำให้ได้ครับ
มาฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่มิทิน
พี่พร
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยกลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ฉันไม่ยอม
เฮ้ยฉันเครียด ชนกันก็แล้วไม่เห็นจะกลับคืนร่างเดิมเหมือนที่นางฟ้าบอกเลย
ปิ้ง
นางฟ้า
ทุกอย่างต้องเป็นเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกที่ชนกัน
ทุกอย่างเหมือนเดิม
วันนั้นร่างนี้เป็นคนขับ ร่างนั้นโดนชน
จริงด้วย
มา ลองดูอีกครั้งหนึ่ง
มาเลยฉันพร้อมแล้ว โอ้ยเจ็บขาหมดเลย
โอ้ยทำไมมันไม่ได้ผลเนี่ย นิวเต๋าพวกแกโกหกฉันเหรอ
เปล่านะ นางฟ้าเขาบอกเราแบบนี้จริง
กระล่างฉันคืนมาฉันเจ็บขา
ฉันก็เจ็บเหมือนกันเอาร่างฉันขึ้นมาร่างฉันขึ้นมาร่างฉันขึ้นมา
ปิ้ง
ๆ นางฟ้าทำตามที่นางฟ้าบอกทุกอย่างแล้วทำไมไม่เห็นได้ผลเลย
อ๋อ ฉันลืมบอกไป มันต้องเกิดจากความรัก
ความรัก
โอ้ยทำไมเจ็บท้องอย่างนี้ ไม่เคยเจ็บท้องอย่างนี้มาก่อนเลย
คุณเป็นอะไร
ผมปวดท้องไม่ไหวแล้วปวดท้อง
โอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะฉันเป็นประจำเดือน นอนพักนะ กินยาแล้ว เดี๋ยวก็หายนะ
เป็นผู้หญิงลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าแต่คุณมีแฟนหรือยังอะ
ว่าแต่จะจีบฉันเหรอ
เราอยู่ด้วยกันมาหลายเดือนแล้ว คุณก็น่ารักดีนะ ผมไม่อยากทำแล้ว ผมกลัวคุณเจ็บ
ถ้ามันไม่สำเร็จล่ะ คุณจะทำยังไง
ไม่เป็นไร อย่างน้อยคุณก็มีผม
เฮ้ย ในที่สุดผมก็ได้กลับบ้านแล้ว แต่ทำไมรู้สึกเหงาจัง
คุณมิเทียนคะ
คุณพรกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย
ตั้งแต่คุณไม่อยู่ฉันรู้สึกเหงามากเลย ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ
ผมรู้สึกผมรักคุณแล้วครับ